สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานเคแดงนะครับได้ลงพื้นที่ร้านแสงจันทร์การเกษตรนะครับ ที่ ตำบลหนองเข้อำเภอเสิงสาง จังหวัดโคราชนะครับ วันนี้ทีมงานเคแดงนะครับ จะเข้ามาติดตามผลนะครับ หลังจากที่ทีมงานเคแดงนะครับ เข้ามาแนะนำยานะครับเฮฟวีบีนสูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้จะช่วยในการเร่งต้นนะครับ เหมาะสำหรับถั่ว ลิสงในระยะเริ่มแรกนะครับทำให้ถั่วนะครับ มีลำต้นแข็งแรงนะครับ มีใบใหญ่นะครับ ช่วยในการสังเคราะห์แสงได้ดีนะครับ เดี๋ยวยังไงมาสัมภาษณ์เกษตรกรเลยนะครับ ว่าใช้ไปแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวก่อนนะครับเดี๋ยวพี่แนะนำตัวนะ
สวัสดีครับ ผมนายอำนาจภาวันครับ อยู่บ้านหนองตูมครับ
ครับ ตรงนี้พี่ปลูกถั่ว กี่ไร่ครับพี่
ตอนนี้ปลูกหนึ่งไร่ครับ
ครับหนึ่งไร่เนาะก่อนฉีดพี่มีประสบปัญหาอะไรบ้างครับ
ถั่วเหลืองครับ
ถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองแล้วก็ใบใบแคบ ครับ
ใบไม่ใหญ่เนาะ
ครับ
ครับ อ่าหลังจากฉีดไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็เขียวครับ เขียวแล้วก็ใบกว้างขึ้นครับ
ใบใหญ่
ใบใหญ่ขึ้นครับลำต้นนี่ ใหญ่ขึ้นครับลำต้นจากจากเป็นฝอยๆนะครับ
ครับ
ลำต้นมันจะใหญ่ขึ้นครับ นี่ครับ จากแต่ก่อนมันจะฝอยแบบนี้นะครับ เป็นฝอยเล็กๆฝอยๆแต่ตอนนี้มันใหญ่ใหญ่ครับ นี่ครับ
อืม ชุดนี้เป็นไงครับมั้งครับพี่ผ่านไหมให้ผ่านไหมครับ
ผ่านครับ
ผ่านสมมุติว่าคะแนนสิบคะแนนพี่ให้คะแนนให้คะแนนกี่คะแนนดี
ให้ไปสิบเลยครับ
สิบเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะมีชุดสองแนะนำให้พี่นะครับ ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ช่วยในการติดดอกนะครับ เพิ่มผลผลิตคุณภาพผลผลิตนะครับ ฝักจะไม่ฝ่อนะครับ ถั่วเมล็ดเต็มนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้พี่ใช้ต่อนะครับ อ่าพี่ถือตัวนี้ เดี๋ยวยังไงเรามาติดตามแปลงนี้ต่อนะครับ ในเดือนหน้านะครับ ในวันนี้จบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ